Stand up Z Vanguard
มังกรนินจาบูไร
โคโนดวันแซด ใครเริ่มก่อนดีล่ะ
ใช่
เอานี้มาตัดสินด้วยเกรดใต้กองดีกว่าเกรดสอง
หา ใต้กองไหนเนี่ย
ใต้กองการ์ดแน่นอนเหรอจ้า
อ่ะมา เจ็ดศูนย์
เดี๋ยว เอ๊ะเริ่มก่อน
เจ็ดศูนย์
stand up โคโนรันแล้วเข้า turn รอ
สับนะสับนะ
ขอ ride เป็น ตัวไหนดีนะ ride คาชาวแมรี่บ็อกดราก้อนขยับโคโนรันแซดลงมาจบ turn แล้ว
รอ ไร
กินคอยได้เยอะแน่
มังกรนินจาเทนไก ขยับบูไรออกมาบูสโจมตี ใส่แวนการ์ด 12,000
ไม่ป้องกันครับ
รอทิกเกอร์
ไม่มี trigger
รอการ์ดหนึ่งใบ
ก็
จบเถอะ
ride คาชาวเมทาบอซ่าบ็อกปาร์ตี้ skill ของโคโนดอนแซดส่งตัวเองไปบายโซนดูการ์ด5ใบบนสุดของกอง เอานักสัตว์ตายชดาเกรด1หรือ3ขึ้นมือได้1ใบ เอาเกรด1ขึ้นมือ สำหรับกองการ์ด ยังไม่จบคอโคโนเอทอสโคโนเอทอสแจ็คเคิล โคโนเอทอสโจมตี vanguard 7,000
ไม่ป้องกัน เช็คไม่มีดิกเกอร์
Vanguard โจมตีเมทาบอซ่าบ็อกซ์ปาร์ตี้
ไม่ป้องกัน
ride check draw trigger ส่งพลังให้ vanguard จั่ว1ใบ
สแตนเกอร์ส่งพลังให้แวนการ์ด
จบ turn แล้ว
สแตน เออ อันดรอ ไร มังกรนินจา ฟูไร คอ มังกรนินจากิคิโซโอคามิ โจมตีเรียการ์ดใบขวา ใบซ้ายใบซ้าย
ป้องกันครับลัคกี้พอตดาโกคิ
บูสโจมตีแวนการ์ด
ไม่ป้องกันเข้ามาเต็มที่เลย
14,000 ไลท์ เช็คไม่มีทิกเกอร์
damage check critical trigger
เอาซะหอบเอาซะ จบทาง
รอ ride จงเปิดเผยณบัดนี้อนาคตใบใหม่โคโนเจ็ตดราก้อนแซด คอ skill ของลัคกี้พอร์ตอัลฟาโซโคโนเอทอสพลังเพิ่มขึ้น 3,000 Vanguard โจมตี
ไม่ป้องกัน
วีนไรท์ฮิลทริกเกอร์ ฟื้นฟูได้หนึ่งดาเมจ
โอ้ยไม่
ส่งพลังให้โคโนเอทอสแจ็คเคิลเซคอนเช็คไม่มีทริกเกอร์
ดาเมจเช็คฮีลทิกเกอร์มี2ดาเมจฮีลได้นะ ส่งพลังให้ฟูไรที่เป็นแวน
20,000โจมตีแวนการ์ดโคโนเอทอสแจ็คเคิล
20,000
ขอ10,000ก็ได้
ป้องกัน
จบเธอแล้ว
สแตน แอน ดอ ซ้ายเป็นแวนการ์ด มังกรนินจาพยายมชิรานุยซันจิ สแตนใบซ้าย โจมตีแวนการ์ดพลังเพิ่มขึ้น 2,000 สกิลของบูไรเข้าโซ
ไม่เข้า คือ
ดอการ์ด1ใบ จากนั้น เกรด3เห็นไหม เป็นค่าขอ
เข้ามาเลย
ไรเจเนเรชั่น มังกรนินจาเจ้านรก มากุนเทนบุ สไตล์สกิลสแตน โกโอโครโนเอทอสเซคัน พลังเพิ่มขึ้นอีก 2,000 โจมตี ไม่เข้า
ไม่ป้องกัน เพราะมันเข้าอยู่แล้วบวกอีก2ใบจากไอ้นั่นอ่ะเป็น11,000
บวก 4,000 นั่นเอง
damage check ไม่มี trigger ก็มาต่อเลย
ก็เกคิโซโอคามิ2ใบเวสทั้งคู่ โคโนเอทอสแจ็คเกิลพลังเพิ่ม 4,000 จากนั้น มีเรียกาศใบอื่นไหม
ไม่
ไม่มี ไม่มีอ่ะจะบ้าเนี่ย
ได้
โนโรอิ2ใบคออายากิริ เคาน์เตอร์ หงายมากุนเทนโบที่อยู่ในฟรีโซน เรื่องในการไปโคโนเอทอสแจ็คเกิล
โอมการ
พลังเพิ่มขึ้น 3,000 สแตนและบวกการ แล้วก็โจมตี พลังเป็นเท่าไหร่
เจเนเรชั่นการ์ด
18,000
เจเนเรชั่นการ์ดเป็นสาวน้อยกาลเวลาแห่งการหวนคืนอูรูรุคิวทำงานจากดรอปโซน เลือกรับมอบกับทริกเกอร์อย่างละใบไปใต้กองการ์ดคิวเพิ่มขึ้น5,000 รีทายเมื่อจบการต่อสู้ด้วยสกิลสินะ
ถูกต้อง อายากิริพลังเพิ่มขึ้น5,000 12,000บวก26,000
ทิ้งการ์ดจากบนมือหนึ่งใบเพอร์เฟกต์การ์ด
38,000 โน โนโรเดียว เออ
ก้า
พลังเพิ่มขึ้น10,000แล้วดรอการ์ดสองใบจากนั้นทริปเปิลได เฟิร์สเช็คไม่มีทริกเกอร์ เซคันด์เช็คไม่มีทริกเกอร์ และ เฟิร์สเช็คดรอทริกเกอร์ ดรอการ์ดหนึ่งใบจบเทิร์น
Stand and draw กิลของโคโนเจ็ตแล้วก็แซด บายนะครับสัตว์กาลเวลาเกรด3เป็นคอร์สไซเจเนเรชั่น โคโนดากอนเกียร์เน็ก ไซสกิล โซบาส เอาอายากิริในแถวหลังแวนการ์ดไปใต้กองการ์ด ยูบิลาคอนักสัตว์กาลเวลาที่เกรดสูงกว่าอยู่หนึ่งเกรด ยูบิลาคอพาชาวเทมเปอร์ลูกาอูเลลงมา
ลูกาบุรี
คอ เกียร์เฮดยูนิคอร์นพลังเพิ่มขึ้น 2,000 ด้วยสกิล คิวของเกียร์เน็ก ยูนิตนี้จะ stand เมื่อจบการต่อสู้ เอาละ
เออ
เกียร์เฮดยูนิคอร์นโจมตีแวนการ์ดสกิลทำงานดูการ์ดเท่าจำนวนนักสัตว์กาลเวลาในสนามมี3ใบดูการ์ด3ใบบนสุด ยูบิลาคอเมทาพอซ่าพัชชาแมรี่บ็อกซ์ดากอนลงมาที่เหลือไปใต้กอง 11,000 โจมตีแวนการ์ดไปเลยเกียร์เฮด
11,000เหรอ
ได้
5,000ป้องกัน
สกิลของพัชชาแมรี่บ็อกเมื่อ boost มีนักสัตว์กาลเวลา3ใบพลังตัวเองเพิ่มขึ้น 6,000 จากนั้นสกิลของลูกาอูเลพลังเพิ่มขึ้น 2,000 24,000 โจมตีแวนการ์ด
เรียกการ์ดใช่ไหม
ได้
โอเคเช็คหนึ่งดาเมจ
เกียร์เน็กสกิลก่อนได้นี่ก่อนเมื่อจบการต่อสู้บายเกียร์เน็กโจมตีแวนการ์ด
ครับ เดี๋ยวเน็ก
26,000 ลุยไปเลย
ไม่ต้อง ไปเลย
ไม่กันสินะ Triple Drive Heal Trigger ฟื้นฟูไม่ได้ส่งบัลลังก์ได้ให้ผลทั้งหมดตกกับเกียร์เน็ก Second Check Third Check Critical Trigger ให้ผลทั้งหมดตกกับเกียร์เน็ก
โอเค ไม่มี trigger Second Check ไม่มี trigger 5 damage
สกิลของเกียร์เน็กทำงานเลือกนักสัตว์กาลเวลาจากมือหรือ rear guard รวมกันไม่เกิน3ใบตกไปใต้กองการ์ด stand เกียร์เน็ก life ลดลง2แต่เนื่องจากไม่ติด Generation Break 4ก็ไม่เป็นไรแค่นี้ก็พอแล้ว 46,000 2 critical โจมตี
จบ
ไม่ 43ถูกแล้ว
จบ
46,000 drive check ไม่มี trigger
กล่าวแล้วว่าต้องเป็นแดด
turn นะ
แป๊บนะ มีรายการกี่ใบไม่ทราบ
ใบเดียว
โอ้โห เกรดไหนนะ
เกรด 2
แฟนดอ เกรด2ก็พลัง 9,000 มันตัด เริ่มต้นโซบาทรอการ์ดหนึ่งใบ ทั้งสองฝ่ายคอการ์ดลงมา
ที่คอจาโกกิส
คอสับนินจามิสฟอก ไฟเจเนเรชั่น วิทยาราชปามังเชื่อหนุยรินเนะสไตล์สกิลบงการเรียกะสแตนพลังขึ้น 2,000
ไปไหนเลย
เดี๋ยวนะมีซ้ายขวาเลยเหรอ ทำไปไหน
ก็ใช้ skill เมื่อกี้ไม่ใช่เหรอ
โจมตีใส่แวนการ์ด เดี๋ยวเข้าโซ ที่ของมิดฟ็อกพลังขึ้น
ไปไหนซ้ายหรือขวา
ซ้ายแล้วกัน โจมตีใส่แวนการ์ดพลังเพิ่มขึ้น 6,000 ด้วยก็คือ 8,000 บวก
intercept
ก็ดอกการ์ดหนึ่งใบ มันบวก8 มัน
intercept แล้ว
บวก 8,000 เลยนะ
7,000 บวก 8,000 ได้เท่าไหร่
อ่ะเฮ้ยทำไมมันเป็นเกรดนั้นนะ
ก็บอกเลือกใบซ้ายก็ใบซ้ายไง
เกิดโอ๊ย ทำงานอยู่ โอ้โห
เข้ามาเลย
แบบ โอ๊ย พอเอ็นใบ พอ อุซุยตาจิ แล้วก็ แค่นี้ ยังเดี๋ยว
<laughs>
เคาน์เตอร์ สกิลของชิรานุยรินเนะหงายชิรานุยรินเนะ คู่แข่งเลือกการ์ดสองใบจากบนมือตัวเอง call การ์ดเหล่านั้นลงช่อง rear guard ที่แตกต่างกัน
ออก
พลังเพิ่มขึ้น5,000จนจบ turn บงการและโจมตี vanguard ทีละใบ Generation Break ทีพลังเพิ่มขึ้น10,000 critical +1
อันนั้นเป็น22,000ป้องกัน15,000เป็น26,000
อีกใบ
อันนี้ ขอไม่ป้องกัน damage check first check ไม่มี trigger second check ไม่มี
อีกใบพลังเพิ่มขึ้น 5,000 สองเลยนะ
trigger
สอง damage นะฮะ ดู skill ของอุซุยตาจิ retire คู่แข่งทิ้งการ์ดบนมือตัวเองหนึ่งใบ
ที่
เป็นยังไง 7,000บวก7,000 14,000โจมตี vanguard
ไม่ป้องกัน ขอให้เจอ trigger damage check ไม่มี trigger
เดี๋ยวกี่ damage แล้ว
ห้า
โอ้ย ชิรานุยรินเนะโจมตี
Generation Guard มาจากอนาคตเพื่อพิทักษ์รักษา สาวน้อยกาลเวลาแห่งความเป็นนิรันดร์อูรุรุ skill ทำงาน skill เพิ่มขึ้น 15,000ไม่สิ skill เพิ่มขึ้น20,000ด้วย skill นี้แล้วล่ะ
แต่ว่านี้เฟิร์ส ฮิล ดูการ์ดหนึ่งใบ พลังให้เอ็นใบเซคันด์ไม่มี มาดิมาสิมาเฟิร์ส เอ็นใบพลังเพิ่มขึ้น5,000 24,000
ไม่ป้องกัน damage check โคโนบีบัฟฟาโล
ชนะแล้วใช่ไหม
ใช่
แล้วได้พอยเพิ่มเท่าไหร่ฮะ
700ก็เป็น1,100ต่อ
ในวันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการ์ดจาก clan นุบาทามะ มังกรนินจาชิรานุยโอโบโร มี skill ที่ทำงานอยู่2อย่างอย่างแรกถ้ามีชิรานุยอยู่ใน soul 2ใบมากกว่า power จะเพิ่มขึ้น 15,000 และสามารถได้เช็คในการต่อสู้ที่โทเค็นหน้ากากโจมตีได้ อีก skill หนึ่งคือสามารถจ่ายค่า cost เพื่อ call โทเค็นลงมา และทำให้โทเค็นรับความสามารถของการ์ดคู่แข่งทั้งได้เช็คทั้ง skill ความสามารถหลากหลาย และก็ยังเป็นการ power ของอีกฝั่งด้วยครับ ขอให้สนุกกับการ์ดใบนี้นะครับ และก็ไลโด